สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะได้รับแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ ก็มีหลายๆปัจจัยที่ค่อนข้างอิงไปในทางเชิง negative นะคะ เริ่มต้นจากเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ที่ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ จากในเรื่องของผลประกอบการด้วยนะคะ แล้วก็แรงกดดันบางส่วนจากเรื่องของการปรับตัวลงแรงของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ การปลดมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านนะคะ ของสหรัฐก็น่าจะส่งผลต่อความกังวลต่ออุปทานแล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ รวมไปถึงแรงกดดันที่จะส่งต่อมาถึงหุ้นพลังงานบ้านเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสองแรงกดดันนะคะ อีกหนึ่งจากปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือความกังวลต่อเศรษฐกิจจีนนะคะ เพราะว่า ก็ดูเหมือนการชะลอตัวลงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการกดดันการปรับตัวลงของตลาดหุ้นเกือบทั่วโลกนะคะตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี จีนนะคะ ก็คงเป็นปัจจัยที่น่าติดตามและจับตาดูกันต่อไปสำหรับเอาลุกข้างหน้านะคะ ว่าคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะถูก ปรับลงไปอีกหรือเปล่านะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในนะคะ คงเน้นเรื่องของ earning season ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่จะประกาศผลประกอบการทยอยประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คิดว่าคงไม่ใช่ สัปดาห์เอ่อไม่ใช่ ไตรมาสที่มีผลประกอบการที่สดใสมากนักนะคะสำหรับไตรมาสสี่ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า Catalyst ในเชิงบวกเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนกำลังถ้าเปรียบเทียบกับปัจจัยเชิงลบนะคะที่กดดันมาจากภายนอกนะคะ ถึงแม้ว่าตัวดัชนีวัดความเชื่อมั่นของเราที่เราพัฒนาขึ้นมาคือตัว พี เอส อาร์ Greed and Fear Index เนี่ย ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำเพราะว่าอยู่ใน โซนของ Extreme Fear อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นต้องลุ้นกันอีกทีค่ะ ว่าจะสามารถเบรกตัว ตัวโซนที่เป็น Extreme Fear ขึ้นมาสู่ในระดับ Fear ปกติได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็ยังถือว่าในระยะสั้นแรงกดดันจากข้างนอกอาจจะยังคงมีแรงกดดันมากกว่าในเชิงบวกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันศุกร์เนี่ยตัว Set Index ของเราก็ ปรับตัวหลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งสองห้าศูนย์ ลงมานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะย่อตัวต่อลงไปอีกนะคะ ก็ให้จุดถอยไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ลักษณะของการกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยให้ รอซื้อในช่วงอ่อนตัวนะคะ ก็มองจุดถอยที่ หนึ่งสองสองศูนย์ ถ้าไม่หลุด หนึ่งสองสองศูนย์ เนี่ยก็มีลุ้นการเด้งกลับขึ้นไปได้นะคะ ถือพอร์ตยังคงอยู่แถวๆเดิม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ธีมหลักเนี่ยบาทอ่อนอิงการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้เหลือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ที่เราแนะนำอยู่เป็นการ เก็งกำไรนะคะ ในแง่ของ medical tourism นะคะ เรื่องของหุ้นปันผลนะคะ ถือ Advance เอ พี ต่อนะคะ แล้วก็ Selective ตัว Platinum ยังซื้อไม่ได้นะคะ ก็ตั้งจุดรอซื้อรับลงมาถอยถอยลงมาเพื่อรับนะคะ สี่จุดแปดหก นะคะ รอทำกำไร ห้าบาทยี่สิบห้า นะคะ เมื่อวันศุกร์มีปิด short sell ตัวสผนะคะก็ ราคาปรับลงไปตามจุด ที่เราตั้งเอาไว้ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะคะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงไปมากกว่านี้นะคะแต่เมื่อวันศุกร์ action ที่เราให้ไว้คือ ให้ short sell สผรอ take profit ที่ สี่สิบเจ็ด บาทก็เลย take profit ออกไปก่อนนะคะตามราคาที่ตั้งเอาไว้ในระหว่างวันราคาลงไปเยอะมากนะคะจาก ข่าวในเรื่องของ อิหร่านนะคะทำให้ ราคาน้ำมันเนี่ยดิ่งลงในระหว่างวันค่อนข้างลึกมากนะคะเราได้ profit จากตัว position สผ short sell สผเนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะก็มีหนึ่งตัวนะคะคือ เอ ที พี เอ่อ สามสิบ นะคะ สำหรับ ในกลุ่มของหุ้นติดชาร์ตนะคะก็ ยังคงถือสถานะสำหรับตัวเอราวัณนะคะซินเน็กนะคะแล้วก็ ตัว Group List เนี่ย Take Profit ออกไปเมื่อวันศุกร์นะคะส่วนตัว สปา เอส พี เอ เนี่ยให้ปรับจุดตัดขาดทุนนะคะมาที่ แปดบาทเก้าสิบ นะคะสุภาลัย Take Profit ออกไปเมื่อวันศุกร์นะคะแล้วก็ บี เอ ยังคงถือสถานะต่อค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ